สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะขอแนะนำ Apple Watch Series 7 นะครับก็ Apple Watch Series 7 เนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ประกอบไปด้วยตัวเรือนแบบ 2 ไซส์ด้วยกันนะครับเป็นตัวเรือนไซส์ 41 มิลกับ 45 มิล แล้วก็แบ่งเป็นประเภท GPS แล้วก็ GPS บวก Cellular นะครับ ตัว Cellular ก็คือตัวที่มี eSIM ในตัวนั่นเองนะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยฟีเจอร์ที่การใช้งานเนี่ยเหมือนกันเลย ก็ผมก็จะยกตัวอย่างของตัวรุ่น Cellular ไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัว Apple Watch Series 7 เนี่ยมีจอภาพขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ล้ำสุดด้วยพื้นที่จอภาพ เป็น จอภาพที่มีขอบที่บางลงนะครับ แล้วก็การหักเหของแสงบริเวณขอบจอเนี่ยช่วยสร้างเอฟเฟกต์อันงดงามด้วยนะครับ ก็ Apple Watch ยังคงมีความทนทานที่สุดด้วยด้านหน้าแบบคริสตัลนะครับ แล้วก็ทนการแตกร้าวได้ดี แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ตัว Apple Watch เนี่ยรองรับ IP6 นะครับ IP6X เนี่ยก็ทำให้ตัว Apple Watch เนี่ยทนฝุ่นแล้วก็ทนได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถที่ชาร์จเร็วขึ้นกว่าเดิมที่เคยมีมานะครับ ก็ Apple เคลมไว้ว่า 0 ถึง 80 เนี่ยใช้เวลาเพียงประมาณ 45 นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับคุณสมบัติเดิมที่เคยมีอยู่แต่เป็นเวอร์ชันปรับปรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ECG แล้วก็ออกซิเจนในเลือด มาพร้อมกับ watchOS เวอร์ชัน8 นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายทำให้ Apple Watch Series 7 เนี่ยเป็น Apple Watch ที่ทรงพลังที่สุด แล้วก็ยังมีตัวระบบ cellular ที่สามารถโทรแล้วก็ส่งข้อความได้หรือ stream เพลงได้จากทุกที่นะครับ เพียงแค่ตัวนาฬิกาอยู่กับเรานั่นเอง ก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับก็คือตัว Apple Watch Series 7 เนี่ยมีมาด้วยกันถึง 5 สีนะครับ ก็คือเปลี่ยนชื่อสีใหม่ชื่อสีตัวสีเทาดำที่เป็นสี Space Gray เก่าเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเป็นสี Midnight นะครับ แล้วก็สี Silver กลายเป็น Starlight นั่นเองนะครับ แล้วก็การให้สีเนี่ยมันจะให้สีที่ เปลี่ยนไปจากเฉดเดิมนะครับ ก็คือจะไม่เป็น Silver จะไม่เป็น Space Gray แล้วนั่นเองดูอย่างในวิดีโอก็ได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสีใหม่ครับ สีเขียว สีน้ำเงิน น้ำเงินเนี่ยเป็นน้ำเงินโทนที่จางลงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ Product Red อย่างสีแดงเป็นต้น Apple Watch Series 7 นะประกอบด้วยไซส์ 41 มิลลิเมตรแล้วก็ 45 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ได้กับลูกค้าที่ใช้ iPhone 6s หรือ รุ่นใหม่กว่านะครับ ที่ติดตั้ง iOS 15 หรือใหม่กว่าด้วยนั่นเองนะครับ จำง่ายๆครับก็คือ 6s ขึ้นไปเพราะว่า iPhone 6s เนี่ย สามารถอัพตัว iOS 15 หรือเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยได้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ 6s เนี่ยไม่สามารถอัพเป็นเวอร์ชัน15 ได้นะครับ ทีนี้ตัวเจาะลึกเรื่องจอภาพนะครับ จอภาพก็จะเป็นจอภาพ Retina แบบติดตลอดนะครับ มีพื้นที่หน้าจอมากกว่าตัวซีรีส์6เนี่ยเกือบ 20% เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มากกว่าซีรีส์3ถึง 50%ส่วนขอบเนี่ยบางลง 40% นะครับ บางเหลือเพียงแค่ 1.7 มิลลิเมตรเท่านั้น ทำให้ได้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น แต่ว่าขนาดตัวเรือนเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีดีไซน์ที่ตัวเรือนในการปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูสบายตา แล้วก็มีมุมโค้งมนมากขึ้นนะครับ จอภาพแบบหักเหของแสงที่บริเวณขอบจอนะครับ ช่วยสร้างเอฟเฟกต์งดงาม แล้วก็ดูเป็นกลมกลืนหนึ่งเดียวกับความโค้งมนของตัวเครื่องนะครับ ส่วนตัวจอภาพเนี่ยมีความสว่างขึ้นมากกว่า 70% นะครับ เมื่ออยู่ในที่ร่ม ขณะที่ไม่ได้ยกข้อมือขึ้นมาเนี่ย เรายังสามารถดูเวลาได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องแตะเพื่อปลุกจอด้วยนะครับ ส่วนตัวข้อความเนี่ยพอดีกับหน้าจอมากขึ้นนะครับ ก็ตัวเนี้ยพอดีมากขึ้นมาอีก 50% เลย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเลื่อนข้อความอ่านเยอะนะครับ ก็คือเลื่อนน้อยลงเวลาที่เราอ่านข้อความหรืออีเมลนั่นเอง ส่วน interface นะครับ ผู้ใช้เนี่ยสามารถได้รับการพลิกโฉมให้สอดคล้องกับจอภาพใหม่นะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้น ก็คือตัวเม็ดมะยมกับปุ่มด้านข้างนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังส่งข้อความได้ง่ายดายด้วยคีย์บอร์ดตัว QWERTY นะครับ เต็มรูปแบบแล้วก็สามารถแตะเพื่อใช้งานตัว Quick Path นะครับ เป็นการคาดเดาคำที่เรากำลังพิมพ์เมื่อเราปัดหน้าจอนะครับอันนี้ก็เป็นผลพวงจากหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะมากันในเรื่องความทนทานครับ ก็มีด้านหน้าจอที่เป็นแบบคริสตัลนะครับ ก็คือทนแรงแตกร้าวได้ดีที่สุด แล้วก็ยังมีรูปทรงที่แข็งแรงทนทาน ซึ่งมีความหนาเนี่ยมากกว่าซีรีส์6ถึง 50% นะครับ ใครที่ใช้ซีรีส์6อยู่ แล้วก็พอเปลี่ยนมาอัปเกรดมาเป็นซีรีส์7เนี่ย จะรู้สึกถึงความแข็งแรงทนทานของมันมากขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ทนฝุ่นได้ถึงมาตรฐาน IP6X นะครับ แล้วก็ยังกันน้ำเหมือนเดิมใส่ขณะว่ายน้ำได้ แล้วก็สามารถทนที่น้ำลึกได้ระดับ 50 เมตรด้วยกันนะมาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ตัวใหม่นะครับ มีฟังก์ชันในการชาร์จเร็ว มีสถาปัตยกรรมในการชาร์จที่ปรับปรุงใหม่นะครับ โดยใช้สาย USB-C ฝั่งที่ติดกับอะแดปเตอร์นะครับ เราสามารถช่วยให้ชาร์จจาก 0 ถึง 80 ได้ภายใน 45 นาทีด้วยกัน แล้วก็ชาร์จได้เร็วกว่าซีรีส์6ถึง 33% นะครับ แล้วก็ที่เด็ดที่สุดเลยก็คือ Apple บอกว่าชาร์จแค่เพียง 8 นาทีนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่เนี่ยเพียงพอให้สามารถติดตามการนอนหลับได้นานถึง 8 ชั่วโมง ก็คือใครที่อยากจะใช้งานทั้งวัน แล้วก็อยากจะมาใส่ตอนนอนเนี่ย ก่อนนอนเนี่ยสละเวลาแค่เพียง 8 นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะนอน เราสามารถใส่นาฬิกาแล้วก็ตรวจจับการนอนได้เต็มอิ่มถึง 8 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่รวมเนี่ยใช้ได้ยาวนานทั้งหมด 18 ชั่วโมงนะครับ เหมือนกับซีรีส์ 6 แต่ว่าใช้เวลาชาร์จน้อยลงครับ ตรงนี้ก็ช่วยให้เราประหยัดเวลาได้เยอะขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวแอปออกซิเจนในเลือดนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันปรับปรุงใหม่ มีเซ็นเซอร์ แล้วก็แอปจะวัดความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดนะครับ ทำให้ บ่งบอกถึงความสามารถในการดูดซึมออกซิเจนของร่างกายได้นะครับ แล้วก็จะอ่านค่าเป็นระยะ อ่านค่าเป็นระยะระยะนะครับ ในเบื้องหลังแม้แต่ที่เรานอนหลับด้วย ส่วนตัว ECG นะครับ ตัวคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ย ก็จะอยู่ใน Digital Crown เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผลึกฝาหลังทำงานร่วมกับ ECG เนี่ย มันจะเป็นการอ่านค่าสัญญาณคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ แล้วก็สร้างการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจให้เรานะครับ เพื่อให้แพทย์เนี่ยสามารถนำไปวิเคราะห์ได้นะครับ แล้วก็ยังเหมือนเดิมครับ เช็คจังหวะการเต้นของหัวใจ เซ็นเซอร์วัดหัวใจแบบ optical นะครับ ให้เราดูอัตราการเต้นของหัวใจได้ทุกเวลานะครับ เวลาที่เราต้องการ แล้วก็ ยังสามารถดูอัตราการเต้นของหัวใจในขณะที่เราพักเดินหรือว่าฟื้นตัวหลังออกกำลังกายด้วย ส่วนต่อไปครับก็คือเป็นหน้าปัดสุดพิเศษ 2 แบบครับ หน้าปัดแบบ contour ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับจอภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบที่แคบกว่าเดิม เวลาที่เราขยับยกข้อมือขึ้นเนี่ย และนำตัวเลขบอกเวลาไว้ชิดกับขอบจอเนี่ย อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นหน้าปัดแบบ Modular Duo นะครับ จะแสดงกลไกหน้าปัดขนาดใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยข้อมูลคู่กัน แบบแถวตรงกลาง ก็เลือกดูนะครับว่าเราจะเอาตัวเลขให้เป็น อยู่ชิดขอบเหมือนนาฬิกาปกติ หรือว่าจะนำมาไว้เป็นแถบอยู่ตรงกลางจอนะครับ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับ Watch OS 8 นะครับ แล้วก็จับ ตัวนี้มันสามารถตรวจจับอัตโนมัตินะครับ เมื่อเราเริ่มปั่นจักรยาน หรือว่าเราเริ่มต้นที่จะออกกำลังกายนะครับ มีความพิเศษที่สามารถตรวจจับได้ แล้วก็อัลกอริทึมในการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเนี่ยจะสามารถคำนวณแคลอรี่ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาที่เราปั่นจักรยานไฟฟ้าโดยใช้ตัวช่วยปั่นเนี่ย มันจะใช้การตอบสนองของเสียงเพื่อฟังค่าต่างๆ เช่นเวลาเฉลี่ย ระยะทาง ความเร็ว หรือว่า ความคืบหน้าในการทำวงแหวนกิจกรรมนะครับ หรือทำเป้าหมายให้สำเร็จต่อวันนั่นเอง แล้วก็ยังเหมือนเดิมครับจะมีฟังก์ชันการตรวจจับการล้ม แล้วก็ปรับให้ใช้กับการออกกำลังกายให้เข้ากันมากขึ้นนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ปล่อยมาทันทีนะครับ แต่ว่า คาดว่าน่าจะปล่อยให้ ใช้งานได้เสร็จสิ้นภายในปีนี้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าแบบครอบครัวเนี่ย เวลาที่เราใช้ตัว cellular นะครับ เราสามารถตั้งค่า Apple Watch สำหรับสมาชิกที่ไม่มี iPhone ใช้งานได้ด้วยนะครับ เหมือนเดิม ตัวนี้สมาชิกครอบครัวที่มีหมายเลขโทรศัพท์ และก็ Apple ID ของตัวเองเนี่ยสามารถใช้งานคุณสมบัติด้านความปลอดภัย การเชื่อมต่อแล้วก็ เกี่ยวกับฟิตเนสของ Apple Watch ได้นะครับ มาดูเรื่องโดยรวมครับ ส่วนตัวเรือนเนี่ย นอกจากจะมี2ไซส์แล้วเนี่ยก็มี 5 สีอย่างที่กล่าวไปนะครับ แล้วก็ตัวเรือนยังมีอลูมิเนียม แล้วก็สแตนเลสเหมือนเดิมนะครับ ตัว stainless steel เนี่ยจะมีให้เลือกในสีกาไฟสีเงิน แล้วก็สีทองนะครับ แล้วก็ยังมีซีรีส์ Apple Watch Nike ที่เป็นสาย Smart Loop สีดำ สี Summit White แล้วก็สี Cargo Khaki นะครับ แล้วก็ ตัว Nike Swatch นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องไหมครับ ส่วนหน้าปัดตัว Nike Bounce เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวเลขที่เด้งไปเด้งมาเมื่อเวลาแตะเปลี่ยนหน้าจอหรือหมุน Digital Crown นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวดูเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ Apple เลยนะครับ ส่วนตัว Apple Watch เนี่ยมีประกัน 1 ปีนะครับ แล้วก็ยังสามารถซื้อตัว Apple Care Plus เพื่อยืดอายุการรับประกันจาก 1 ปีเป็น 2 ปี แล้วก็ยังคุ้มครองตัวอุบัติเหตุที่เกิดจากตัวเครื่องที่เกิดจากผู้ใช้ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยอะแดปเตอร์ที่เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ที่ใช้แบบเดียวกันกับใน iPhone ด้วย ครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับหัวข้อขอแนะนำ Apple Watch Series 7 นะครับ ตัวใหม่นี้ก็ตอนนี้ยังสั่งจองกันได้นะครับ แล้วก็คาดว่าสินค้าเนี่ยจะมาภายในเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคม ก็คือทันปีนี้แน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ